สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านกำนันร้อยตรีพงศักดิ์เงินปิงนะคะ ซึ่งเป็นกำนันของตำบลดอนแก้วนะคะอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็กลับมาอีกครั้งค่ะ เพื่อที่จะสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการทุจริตและก็คอร์รัปชันในประเทศไทยค่ะ ไม่ทราบว่าในความคิดเห็นของลุงกำนันนะคะคิดว่าจะมีแนวทางการแก้ไขเกี่ยวกับการทุจริตและก็คอร์รัปชันยังไงบ้างคะ
การแก้ไขการทุจริตคอร์รัปชัน มันต้องเรียกคนเข้ามาบริหารอย่างเช่นบริหาร ตำบล นี่ระดับตำบลท้องถิ่น นะ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบล ทุกตำบล นะยังเป็นดอนแก้วเหมือนกัน นะต้องเรียกดูคน นะ คนที่มีความพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะทำอะไร พร้อมที่จะประชาชน เพื่อจะละ ส่วนตัวความสุขส่วนตัว เพื่อความสุขของประชาชนในตำบลนั้นๆนะคนมีพร้อมความพร้อมทุกอย่างครอบครัว นะลูก มีการศึกษาเรียนหนังสือได้แล้ว ความพร้อมในตัวของรายได้ของตัว นักการเมืองหรือผู้นำ นะไม่ใช่ว่าไม่มีความพร้อมในทุกอย่าง ไปกอบโกยผลประโยชน์ของประชาชน นะแล้วก็ กอบโกยเอา ภาษีประชาชน แล้วก็เก็บภาษีแล้วก็ ไม่นำไปสู่การพัฒนา ในตำบลของประชาชนนั้นๆ มันก็ทำให้ประชาชนนั้นๆก็ เดือดร้อน อย่างที่สองก็ ไม่มีการพัฒนา แหล่งรายได้ของประชาชน นะก็มีการลักเล็กขโมยขโมยน้อย หรือการลักเล็กขโมยอาละวาดขึ้นมา ยาเสพติดขึ้นมา ทำให้การบริหารล้มเหลว การที่จะไม่ให้คอร์รัปชัน นะมันอยู่ที่ ประชาชนเหมือนกันที่จะเลือกคน เข้ามา เป็นผู้นำ ในท้องถิ่นก็ตาม ผู้นำตำบลก็ตาม ผู้นำชุมชนก็ตาม มันต้องมีความเข้มแข็ง มีจิตใต้สำนึก นะจิตใต้สำนึกที่จะมา พัฒนาและบริหารระดับตำบล นะ และอีกอย่างที่สำคัญสุดคือ จิตใต้สำนึกของนักการเมืองผู้นั้น ไม่ว่านักการเมืองท้องถิ่นหรือ ไม่ว่าผู้นำท้องถิ่นไม่ผู้นำตำบล ทุกๆอย่างจิตใต้สำนึกที่สำคัญที่สุด มีอะไรไหม
ขอบคุณค่ะแล้วถ้าเกิดในฐานะที่ว่าพ่อกำนันนะคะเปรียบเสมือนเป็นพ่อของหมู่บ้านเนี้ยค่ะคิดว่าตัวเองได้มีการกระทำที่เป็นการปรับปรุงหรือว่าแก้ไขปัญหาธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
แก้ไขธุรกิจ
การทุจริตค่ะ
การแก้ไขสุจริต มันก็ช่วยกันตรวจสอบ ก็มีคณะกรรมการตรวจสอบ นะการบริหารงานของ ผู้นำ ตรวจสอบการบริหารงานของไม่ว่าผู้นำท้องถิ่น นะ ไม่ว่าจะผู้บริหาร ชุดบริหาร ในตำบลนั้นๆไม่ว่าเป็นผู้นำ ฝ่ายความปกครองก็ดี มันต้องมีชุดตรวจสอบที่เข้มแข็ง นะที่เข้มแข็งเนี่ยมีจุดยืนของตัวเองในชุดตรวจสอบชุดนั้น อย่าเป็นคนที่ เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเปรียบเสมือนไม้ลวก ไม้ลวกไม้ไผ่ไม่มีแก่นสารในตัว เป็นไม้ที่เห็นลมไปทางไหนก็ไปทางนั้น นะเพราะไม่มีแกนไม่มีแกนไม่มีแกนของต้นไม้ ต้นไม้ธรรมดาจะไปกับใบ นะไม้ลวกจะไปทุกลำต้นทั้งลำต้นเลย รากแก้วก็ไม่มีไปทุกลำต้นอันนี้คือบุคคลที่ ไม่สมควรที่จะมาเป็น ผู้บริหารและผู้ตรวจสอบ เพราะต้นไม้ลวกไม้ไผ่ มันสามารถเอ็นไปได้ทุกที่ ไม่ว่าทางทิศเหนือก็ตามทิศใต้ก็ตาม เปรียบเสมือน เป็น ลูกน้องของนักการเมือง ผู้นั้น เวลาพูดอะไรมันก็ไปทำตามผิดก็ตามถูกก็ตาม นะแต่เราก็มีจุดยืนของเราเองที่เป็นผู้ตรวจสอบ ในการทุจริตคอร์รัปชัน นับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ท้องถิ่น ไปจนถึงระดับประเทศ ให้มีการผูกผันจิตใจอย่างนี้ดีตลอด บ้านเมืองจะได้เจริญ นะประเทศจะได้เจริญต่อไป
ขอบคุณค่ะ
สาหกิจได้ เพราะว่าหน่วยงานรัฐของรัฐและรัฐวิสาหกิจ และโรงงานต่างๆ จะรับจำนวนจำกัด ไม่สามารถที่จะรองรับนักศึกษาที่จบปริญญาตรีมาได้ทุกคน ก็เลยเป็นการสร้างปัญหาในการ คนตกงาน ไม่มีรายได้ นะไม่มีรายได้ นะ นักศึกษาเรียนมาในด้านคนละด้านจะให้ไปทำไร่ทำนาทำสวน มันก็ยาก นะก็ยากเพราะไม่ตรงหลักวิชาการที่เขาเรียนมานะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทางรัฐและเอกชน หางานรองรับนักศึกษา ที่จบมาแต่ละปี ให้เนื้อได้อย่างน้อยละครึ่งก็ยังดี นะ ไม่ใช่ว่า ผลิตนักศึกษาออกมาแล้วงานรองรับมีน้อยก็เป็นปัญหาสังคม แล้วก็มาให้รัฐบาลแก้ ถ้าไม่ช่วยกันแก้ทุกส่วนทุกภาคทุกส่วน มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอด นะด้านเศรษฐกิจ ก็ย่ำแย่ นะทุกวันนี้เรื่องไอ้รายได้รายจ่าย บางครอบครัวก็ ไม่สามารถที่จะ รองรับกันได้เพราะรายจ่ายมากกว่ารายได้ นะอันนี้ก็ขอฝากไว้ทางรัฐบาลหรือทางหน่วยงานต่างๆนะให้ ช่วยกัน แก้ปัญหาให้กับ นักศึกษาหรือ ผู้ที่จบงานต่อไป หางานรองรับ ให้มากพอที่จะมากได้ มันจะไม่เป็นปัญหากับเศรษฐกิจต่อไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นความสำคัญของ ข้าราชการบำนาญ จะเป็นครูบาอาจารย์ที่เขามีความรู้ความสามารถ นะชุดนี้จะดีมากอย่างเช่น กองสาธารณสุข ของเทศบาลอย่างเงี้ย เราต้องใช้บุคลากร ให้ถูกต้องกับหน่วยงานเขาสาธารณสุขก็เอา คุณหมอที่เขาเกษียณอายุราชการมา ใช่ไหมว่าเป็นกองสาธารณสุขของ ตำบล เทศบาลตำบล ถูกต้องไหมเขามีความรู้นั้นเรื่องสาธารณสุขเรื่อง การฉีดยาเรื่องอะไรเขาก็หมอเขาพร้อมที่มาอยู่แล้วเพราะเขาเคยทำมานาน คุณครูก็เอามาทางด้านการศึกษาไหม
ค่ะ
ใช้ให้เขาเป็นตรงจุดไม่ใช่เอาช่างไม้มาทำช่างปูนช่างปูนช่างไม้ เอาคนทำนาไปทำธนาคารก็เจ๊งดิเอาคนทำธนาคารมาปลูกน้ำก็ไม่ได้กินข้าว มันต้องใช้ให้ถูก ตรงหลักเกณฑ์ที่เขาเรียนมา
ค่ะ
ใช่ไหม แบบ ผู้บริหาร ก็มีเยอะแยะผู้บริหารระดับ ท้องถิ่นที่เกษียณไป หรือระดับนายอำเภอที่เกษียณไปหรือว่าถ้าเขามาลงเล่นกับเรา ใช่ไหมมันจะมีความเจริญและเขาพร้อมทุกอย่าง ทั้งครอบครัวทั้ง เศรษฐกิจ ทั้งความคิด ทั้งความรู้ นะ ถ้าได้ชุดนี้มาเป็นตัวอย่างหรือมาเป็นต้นแบบ สักที่สองที่ รับรอง ประเทศชาติเราไปได้ดี ดีตลอด
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม ถูกไหมเพราะว่าถูกไหมเอาคนทำธนาคารมาปลูกนาไม่ได้กินข้าวดิ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะพวกข้าราชการอาจารย์เป็น ออกแบบก็ออกแบบไปเป็นพวก ก่อสร้างออกแบบไอ้ อะไรเขาเรียกว่านะ พวกกฎหมายก็นิติกรไปใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็มีเยอะแยะบุคลากรนี่เยอะแยะ กองการศึกษาเขาเนี่ยเป็น ที่ปรึกษาก็ได้
ค่ะ
นะเอาที่ปรึกษาสาธารณสุขก็ที่ปรึกษา นะไม่จำเป็นที่จะเอาคนมีเงินมีทอง ยิ่งคนมีเงินมีทองก็ไปกอบโกยหนักไปหัวเขาไปอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ เนี่ย เพศที่เขาว่างงานคนเฒ่าคนแก่คนที่เกษียณอายุเขาอยากทำงานต่อแต่เขาไม่ทำงานต่อไม่ได้เพราะ กำหนดกฎเกณฑ์ของ ภาครัฐเขามีงาน60 ปีคุณต้องออก บางครั้งมาอยู่บ้านเฉยๆนะ จะให้เขาไปทำนามันก็ทำไม่ได้ เพราะเขาชั่วชีวิตเขาทั้งชีวิตเขารับราชการมาตลอด ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มีแค่นี้มีอะไรไหม
อ๋อ
นี่พ่อคิดให้
<laughs> ได้ไหม
ฝาก ใหม่ก็มีทางคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ก็มี วิชาตัวนี้ขึ้นมาคือวิชาการต่อต้านการทุจริตในประเทศไทยนะครับ อยากทราบเกี่ยวกับ ความคิดเห็นของผู้นำชุมชนครับว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับวิชานี้ยังไงบ้างครับ
ความคิดเห็นของผู้นำชุมชนพ่อกำนัน นะ เป็นหลักสูตรที่ดีมาก น่าจะมีตั้งนานแล้ว นะเพราะประเทศไทย ประเทศหนึ่งที่มีการคอร์รัปชันกันเกิดขึ้น ทุกยุคทุกสมัย นะ ไม่ใช่ว่าให้ล้างไปเลย มันมีแต่ขออย่าให้มีมาก นะทุกยุคทุกสมัยจะต้องมีไม่มีที่ไหนแล้วไม่มีไม่ค่อยเชื่อ แต่น่าจะปลูกจิตสำนึกของเด็ก โดยการตั้งหลักสูตรที่แทรก ถ้าเป็นแนวความคิดของพ่อกำนันผู้นำท้องถิ่นอยากให้แทรกตั้งแต่ ชั้นประถม นะ จนถึงมหาวิทยาลัย นะปลูกฝังเข้าไปเด็ก ปลูกฝังแต่เด็กไม้อ่อนดัดง่าย ไม่ปลูกฝังตั้งแต่ ระดับปัญญาชน มันจะยากหน่อย แต่ก็ยังมีความคิดที่ดีมาก ที่ยังคิดถึงประเทศชาติ โดยการที่คอร์รัปชันหลายๆประเทศที่มีการคอร์รัปชัน ก็ มีที่ ล้าหลังมาก นะมีการล้าหลังว่าเพราะคอร์รัปชัน คดโกงกินกันมาก สำหรับผู้บริหารประเทศ นะ ขอย้ำน่าเป็นไปได้น่าจะปลูกฝังตั้งแต่ ประถม จนถึง นักศึกษาหรือปัญญาชนที่เป็นบุคลากรสำคัญของประเทศต่อไป นะ อาศัย กำลังความคิดกำลังสมองกำลังความเจริญเติบโต ของลูกของหลานใน เด็กที่กำลังเรียน ระดับ ปริญญา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เป็น ผู้นำและผู้บริหารแทน รุ่นนี้ต่อไปขอฝากด้วยเรื่องคอร์รัปชัน เรื่องการคดโกงกิน นะถ้ามีในประเทศไหนมากๆประเทศนั้นก็ไปไม่รอด นะก็ขอฝากลูกฝากหลานด้วย
ค่ะ
อย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มีอะไรไหม